สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกเพจ The Search เทรดทองทุกๆท่าน สวัสดีเช้าวันพุธ ที่ สี่ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ผลการเลือกตั้งกำลังลุ้นกันสนุกสนานมาก ตอนนี้ใครนำบ้างก็ไม่รู้ ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวเข้ามาครับ ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวเข้ามาครับ เช่นเดิมครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์เป็นค่าครูกันนะครับ เพจของเรามีครูบาอาจารย์เนาะ กดแชร์เป็นค่าครูให้กันนะ นี้เราก็มาดูทองคำครับ แนวโน้มทองคำเป็นอย่างไรบ้าง เราก็มาดูทองคำไปด้วยกันนะครับ แนวต้านอยู่ตรงไหนครับ ทองคำ ทองคำแนวต้านอยู่นี่เลย มีกรอบสามกรอบให้เลือกใช้ครับตอนนี้ กรอบใหญ่อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญ อันนี้เป็นกรอบใหญ่ของราคาทองคำนะครับ อ่า แล้วก็ ด้านล่าง ด้านล่างอยู่ที่ไหนครับ ด้านล่างอยู่ที่นี่ครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด เหรียญตรงนี้เป็นกรอบด้านล่างนะครับของราคาทองคำ อ่า อันนี้เป็นกรอบใหญ่ของราคาทองคำนะครับ ที่มันเคลื่อนตัวอยู่ แล้วกรอบ กรอบกลางอยู่ตรงไหน กรอบกลางอยู่ตรงนี้ครับ เจ้า หนึ่พันเก้าร้อยสามสิบสาม เหรียญอันนี้เป็นกรอบระยะกลางนะครับ ที่ไฮเลยลากไปครับ อันนี้เป็นกรอบระยะกลางของราคาทองคำนะครับ ยังไม่โดนเบรกนะ ยังไม่โดนเบรกเลยครับ ทั้งกรอบใหญ่กรอบกลางนะครับ แล้วโลก็อยู่ที่ หนึ่พันแปดร้อยหกสิบ ตรงนี้นะครับ อ่า นี่ก็คือกรอบกลางนะครับ แล้วกรอบเล็กตอนนี้อยู่ตรงไหน กรอบเล็กก็ง่ายๆเลยครับ กรอบเล็กเนี่ย แท่งเทียนวันนี้เลย นี่เลยครับ กรอบเล็ก ไฮของแท่งเทียนอยู่ที่ หนึ่พันเก้าร้อยสิบหก เหรียญนะครับ ขีดไปเลย นี่ ไฮของแท่งเทียนวันนี้นะครับ อ่า แล้วก็โลของแท่งเทียนวันนี้ครับ อยู่ที่ หนึ่พันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญครับ นี่เลยขีดไปเลยครับ นี่คือกรอบเล็กกรอบกลางกรอบใหญ่ของการ sideway ของราคาทองคำในวันนี้นะครับ ทุกท่านต้องรอดูในกรอบนี้นะ ทุกท่านต้องรอดูในกรอบนี้ หากมันเบรก หากมันเบรกกรอบเล็ก นี่ครับ หากมันเบรก หนึ่พันเก้าร้อยสิบหก เหรียญได้ มันก็จะขึ้นไปหา หนึ่พันเก้าร้อย หนึ่พันเก้าร้อยสามสิบสาม เหรียญนะครับหากมันเบรก หนึ่พันเก้าร้อยสามสิบสาม เหรียญได้ มันก็จะขึ้นไปหา หนึ่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านล่าง ด้านล่างก็คืออันนี้ครับ ด้านล่างหากมันเบรกเจ้า หนึ่พันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญได้นะครับ มันก็จะลงไปหา หนึ่พันแปดร้อยหกสิบ นะครับ หนึ่พันแปดร้อยหกสิบ หากเบรก หนึ่พันแปดร้อยหกสิบ ก็จะลงไปที่ หนึ่พันแปดร้อยห้าสิบ อย่างนี้นะครับนี่คือแนวโน้มของราคาในวันนี้นะครับตอนนี้ราคาทองคำ ระเบิด เขาเรียกระเบิดระเบิดกรอบการ sideway ออกมานะครับระเบิดกรอบการ sideway ออกมาอยู่อยู่ระหว่าง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เหรียญนะครับอันนี้เป็นกรอบการ sideway ตอนนี้เลยนะครับ เป็นกรอบการสวิงขึ้นของวันนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกรอบการสวิงของวันนี้เนี่ยแนวโน้มก็จะต้องเคลื่อนตัวอยู่ในนี้ก่อน เพราะว่าผลการเลือกตั้งยังไม่ออกเนาะ ผลการเลือกตั้งยังไม่ออกมันก็จะต้อง sideway อยู่ในกรอบนี้ก่อนครับ สมาชิกทุกท่านเข้าใจนะครับมันจะ sideway อยู่ในกรอบสีชมพูนี้ก่อนนะครับ เข้าใจเนาะอ่าเข้าใจเนาะ sideway ในกรอบสีชมพูนะครับเบรกบนก็ขึ้นต่อเบรกล่างก็ลงต่ออารมณ์นี้เลยนะอารมณ์นี้เลยนะครับ ดังนั้นวันนี้สมาชิกทุกท่าน Day Trade Day Trade ก็สนุกสนานในกรอบนี้ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เหรียญนะครับ Day Trade ก็จะต้องสวิงสวิงอย่างนี้ถูกไหม Day Trade ต้องสวิงเพื่อทำกำไรเนาะ Forex เนี่ยสนุกสนานมากเลยนะครับแต่ระมัดระวัง หากมัน break high หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เหรียญได้มันจะขึ้นต่อนะ แล้วก็ถ้ามัน break low หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญได้มันก็จะลงต่อนะ ต้องระวังจุดนี้นะครับแต่ตราบใดมันยังไม่เบรกตอนนี้มันระเบิดกรอบออกมา ถ้าเราไปดูที่ลายสี่ชั่วโมงเราจะเห็นการระเบิดกรอบนี้ครับ นี่เลยครับนี่คือการระเบิดกรอบของราคาทองคำ เห็นภาพนะครับเห็นภาพนะนี่คือการระเบิดกรอบของราคาทองคำครับ มันทำ ไฮไว้ที่ตรงนี้ เห็นไหมครับมันทำโลไว้ที่ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่คือการระเบิดกรอบของราคาทองคำครับ เพื่ออะไรครับเพื่อให้มีช่องในการเทรด sideway ในในวันนี้เพื่อรอผลเพื่อรอผลการเลือกตั้งเนาะแต่ว่าไอ้ผลการเลือกตั้งเนี่ยเอาเข้าจริงๆเนี่ยใครได้เนี่ย มันก็รู้แนวโน้มของราคาทองคำอยู่แล้วอะ เพียงแค่ว่าก็ให้ให้ตื่นเต้นให้ตื่นเต้นกับผลการเลือกตั้งนิดนึงมันก็ต้องมีการสวิงไปสวิงมาเนาะ เพื่อลุ้นผลการเลือกตั้งกันนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นอ่ะเข้าใจตรงจุดนี้นะ <laughs> ครับผม โอเคงั้นวันนี้ก็มาเอาแนวรับแนวต้านครับ วันนี้ ระหว่างรอผลการเลือกตั้งก็น่าจะสวิงอยู่ในกรอบเล็กกรอบสีชมพูกรอบนี้นะครับกรอบสีชมพูกรอบนี้นะ มาจาก high จาก low ของแท่งเมื่อเช้านี้แหละ แท่งรายสี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับ มันทำ high ทำ low เอาไว้ ก็เป็นการระเบิดระเบิดกรอบออกมา ให้เป็นแนวรับแนวต้านอย่างนี้ เข้าใจนะครับ การระเบิดก็คือตุ้มแล้วก็ออกมาอย่างนี้ และอันนี้ก็เป็นแนวต้านไป อันนี้ก็เป็นแนวรับไป นี่คืออารมณ์นะครับอารมณ์ที่มันเรียกว่าเป็นการระเบิดกรอบอะเนาะ โอเคนะสมาชิกทุกท่าน รอคอยกันต่อครับสำหรับนักลงทุนระยะกลางระยะยาว ก็ต้องรอคอยดูการ break out ดูการ break out จากกรอบการ sideway กันต่อไปนะครับ ในวันนี้ก็เป็นเวลาของ Day Trade ที่เขาจะทำกำไรกันอย่างสนุกสนานเมามันเนาะแต่ว่ามันยืนอยู่บนอันตรายนะ มันยืนอยู่บนอันตรายนะ ดังนั้นต้องมี stop loss นะครับ สมาชิกทุกท่าน stop loss บนก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เหรียญ ห้ามทะลุขึ้นไป ทะลุเมื่อไหร่ แนวโน้มคือขึ้นต่อ stop loss ด้านล่างก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญครับ ห้ามเบรกลงไป เบรกเมื่อไหร่ แนวโน้มก็คือลงต่อ ตรงจุดนี้ระมัดระวังกันด้วยนะครับสำหรับ day trade เนาะ โอเคครับ แนวต้าน แนวต้านเอาไกลๆหน่อยนะ แนวรับแนวต้านวันนี้เอาไกลๆกันนิดนึงนะครับ แนวต้านที่หนึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญเป็นแนวต้านที่หนึ่ง แนวต้านที่สอง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เหรียญ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เหรียญเป็นแนวต้านที่สอง แนวต้านที่สาม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เหรียญ แนวต้านที่สี่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญครับ แนวต้านมีสี่แนวนะครับ แนวรับ แนวรับก็มีสี่แนวครับ แนวรับที่หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เป็นแนวรับที่หนึ่ง แนวรับที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ แนวรับที่สาม หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เป็นแนวรับที่สาม แนวรับที่สี่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญครับ แนวรับสุดท้ายคือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ วันนี้แนวรับสี่แนว แนวต้านสี่แนว ตามนี้เลยครับสมาชิกทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ รอคอยการ break out นะครับ รอคอยการ break out ออกจากกรอบของราคาทองคำนะครับสำหรับระยะกลางระยะยาวแล้วค่อยตามนะครับ แล้วค่อยตามนะ โอเคนะครับ แบ่งพอร์ตดีๆนะครับ แบ่งพอร์ตดีๆด้วยนะ Management พอร์ตการลงทุนดีๆนะครับ ทุกท่าน Stop Loss อย่าลืมด้วยนะครับ Stop Loss สำคัญมากๆนะครับ ครับ ทุกท่านสวัสดีครับ